ค่ะบ้านอุ่นมืดไปหน่อยนะพอดีต้องเปิดไฟ ข้างในมันมืดนะคะจะมาบอกว่าสกุชชี่ทั้งน้องอมรีวิวไปนะคะที่บอกว่ารีวิวสกุชชี่ที่เหลือนะคะก็จากเมื่อวานนะนี่คือวันหยุดมันมาฆบูชานะคะ
สเต็ปบอกแล้ว อยู่ในใจแค่ไม้ไผ่ก็ไร้เทียมทาน
น้องอมก็ได้ลงไปหนึ่งคลิปคือสอนทำสไลม์สุดมั่วมั่ว
อ๋อเพิ่งเปิดอันติ
แต่ดีมาก
เป็นตัวเหี้ย
จริงๆค่ะชิ้นแรกนะคะเป็น
นั่นไงจะวาร์ปไปข้างหลังแต่มันติด
นี่ค่ะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิแล้วก็ไม่มีแท็ก
ไม่ถือว่าหนาเลย
พอดีแท็ก
นั่นไง ไม่ถือว่าหนาบอกแล้ว
เราเอาออกแล้ว หยิบโตนะ ซื้อซื้อได้หมดเลยนะจากนี้นะ
โอ้ครึ่งหลอด จินกู
ค่ะ ชิ้นแรกก็เป็นชิ้นนี้นะคะ ไม่มีแท็กนะแล้วก็ไม่มีตำหนิแต่ชิ้นนี้นะคะตั้งแต่มามีตำหนิตรงนี้ เลย ก็อุตส่าห์มีแท็กให้นะคะแปดสิบห้าบาทนะคะ คือเจ้าตัวที่เขียนหาย นะคะขายอยู่เดิมนะ มันนะคะเป็นนี่ค่ะโดนัทนะคะยี่สิบบาทนะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ยี่สิบนะ
เออ
ไม่มีตำหนิแล้วก็มีสายเหมือนเดิม
เออเวลาเจอทีมห่วยแล้วหัวร้อนนะ
ชิ้นต่อไป มีตำหนินะคะสิบห้าบาทนะ นี่ค่ะข้างหลังสีลอกนะคะ แค่นี้ค่ะ ชิ้นต่อไปก็ยี่สิบนะ สีชมพูนะคะไม่มีตำหนิ สีเขียวนะคะไม่มีตำหนิ ขออนุญาตบีบนะคะเพราะบางคนอาจจะรู้ว่ามันสโลว์ไม่สโลว์มันดีไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งค่ะ
โอ้โห
โดนัทนะคะจะไม่สโลว์นะคะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง เนี่ยมันเพิ่มเกาะอย่างเงี้ย ขนาดที่กูไม่อยากจะเติมมัน
โรเยลซอฟนะคะเหมือนเดิมเลยไม่มีตำหนิ แต่ก็สโลว์
โอ้แอสซิสสี่ ตรงนี้หนึ่ง
เราจัดใหม่
ไปเลย
ต่อไปเป็นนี่ค่ะแพนด้าบานไซส์จัมโบ้บุ
โอ้พี่บูคอง
บูแดงนะคะ ก็หน้ายังไม่ลอกนะแค่สีเปิดขายเจ็ดสิบลดตั้งสิบบาทแน่
ต้องรอต้องรอ ฟ้าบ สเต็ปเอาเลยกูให้
วันนี้ต้องขอโทษนะคะที่มีเสียงรบกวนเพราะว่าคนบางคนนะคะเล่นคอมก็กระทบกับเสียงเยอะไปหน่อย
สองตัวเลยเนี่ย
ชิ้นต่อไปเป็นบัชบันน่าสงสารไม่มีใครเอากลับ
อืม
นะคะห้าสิบบาท พอปิดไฟ ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะน่าสงสารมากเลยใครซื้อกลับถือว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชาอาจจะมีบุญได้เลยนะคะเนี่ย
อุ้ย นามิยังโหดเลย นามิโหดจริงว่ะวันนี้
แล้วนะคะเล่นมันถูนะคะสี่สิบบาทนะคะไม่มีตำหนิด้วยสโลว์นิดนึง
เออ
สี่สิบบาท ต่อไปเป็นคัพเค้กนะคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
มังกรมังกร ก็แตกมันได้ครบเลยนะ
ชมพูเข้ม
อ่ะครบแล้วนี่ว่ะ
สี่สิบนะคะชิ้นละนะคะ
ไหวเลย ตรง
และชมพูเข้มชมพูอ่อน ส้มนะคะ
กูไม่ต้องช่วยก็ได้นะ
ฟ้านะคะไม่มีตำหนิทุกตัวทุกอันเลย
จะมาทำลาย
เขียวค่ะ
อ้าว
ส้มค่ะ
ไปแล้วจ้ะ อันติไปแล้ว
ฟ้าค่ะชมพูอ่อนค่ะ
จะเอาจริง
ก็ของเหลือประมาณนี้นะชิ้นละสี่สิบบาท
ไปแล้วจ้ะ
ค่ะก็จะเหลือโดนัท ประมาณหกเจ็ดชิ้นนะคะ
มึงมาตายครับป้อมจ้า
ของเหลือน้อยมากๆอ่ะ มาดูของของเรากันเลย พอดีเมื่อวานพี่เอาปังเนยก้อนอะที่เราเคยเอาให้ดูเห็นปะปังเนยก้อนก้อนนี้
ตามมาดิ อ้าว
คนจะรู้จักกันนะ พี่เราเอาไปให้หมากัดขาดอะซื้อมาตั้งยี่สิบกว่าบาท เสียใจ มามาดูกันอันนี้นะคะเป็น
ไม่ตัวก็ได้มา
หมู
โอ้เยอะอันนี้อันนี้แมว
หมูนะคะขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะ
เฮ้ยเพิ่มเลือด
บีบบ่อยมากเลย
มึงเอาใจกูไปเลยงานนี้
นะคะ
อืมตั้งซับหน่อยสภาพ
เหมือนมารับคำท้าแต่เราไม่มีคำท้าจากใครนะคะแค่มาวัดประลองเท่านั้น บีบบ่อยที่สุด
เย็นนี้บอกฮะกูเอาโซลกะไปเจอมันตัวตัว
ตอนนี้จะบีบบ่อยนะคะ
กูบอกไอ้เหี้ยมึงซับ
นี่มาต่อไปนะคะเป็น เฮ้ยน้อง เป็นโดนัทก่อนนะคะ
ขอทำได้
บีบบ่อยมาก
เอออันนี้หาย
ปังเนยบีบบ่อยที่สุด
หาแมว อ่าอะไรละ นี่เอาดิต้องได้นะเว้ย
นี่
เฮ้ยมันเปิดตีแล้วหลังแล้ววะ
อันดับที่สี่นะคะ
โอ้ยเกิด บ๊ายบาย มันมีช่วยฮิวด้วยนี่ว่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็น เจ้าตัว
ปล่อยให้เลยนะ
ปัง ปังลอริโอซอสนะคะชิ้นเล็ก
เออมันจะได้ แมวเยอะ เพราะมันกดเจ็บ
ที่ไหนก็ไม่รู้ มีหกอันดับนะคะ นู่น มีหกอันดับนะอันนี้ โดนัทโลเนี่ย บีบอันดับที่ห้านะคะ
ต่อ
อันดับที่หกค่ะ
ต่อเลยได้ไหม
อันนี้ก็บีบบ่อยมากบ่อยจริง
อย่าปล่อยให้ใจ
แล้วก็จะไม่ค่อยบีบแล้วค่ะ
มัน
นั่งบีบนั่งบีบเนี่ย อันดับที่หกนะคะบีบบ่อยมาก จนแพ็กเกจยับนี้เลย
อย่าปล่อยให้
ก็อันดับแรกนะคะมันก็
โอ้ไม่แลก
เป็นหมูอะแต่หมูก็มีบ่อยนะ แต่หมูมันสโลว์ไง
เนาะเพิ่มกงเพิ่มเกาะ
อันนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ถุงนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สิบบาทนะคะรวมสองชิ้นนะคะยี่สิบบาทค่ะค่าส่งไม่แพง
โอ้ตั้งหนึ่งตัว อ่ะจบง่ายกัน
รับพันธะนะคะ
แพ้อยู่แล้วแหละ <laughs> อย่าบอกรัก
ส่วนนะคะอันดับที่เจ็ดก็จะเป็นอันนี้นะคะ
ให้ฉันลงไปกับเธอ
ที่หกอันดับแต่ก็จะไปเรื่อยๆเลย
ยอดว่ะ
อันดับที่แปดค่ะบี อันดับที่เก้าค่ะ
เอายี่เนี่ย นามินั่นแหละ
อันดับที่สิบหาย
มาใส่โอ้โหเปิดติหนี
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
อะไร
หาไม่เจอแล้ว
ต้องไม้ ต้องมีอะไร
จะหา
นี่เป็นเลเยอร์อยู่ไหนแอล
หาอย่างเดียวค่ะ
โอ้ฮอน
อันดับที่สิบอ๋อ อันดับที่สิบคือปังปอนนี้นะคะ แพ็กเกจก็จะยับนิดนึง อันดับที่สิบไม่ค่อยจะบีบเท่าไหร่ ค่ะก็หมดอันดับแล้ว วันนี้นะคะน้องอุ้มขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้โห